สวัสดีครับ ขอแนะนำทุกท่านมาพบกับช่องทีเด็ด3ดาว ทีเด็ดที่จะจัดเน้นๆ ตามความชัวร์ของเกมฟุตบอลในค่ำคืนนั้น โดยพวกเราจะเน้นคัดคู่ที่มีโอกาสประสบความสำเร็จสูงสุด มาแนะนำให้กับเพื่อนๆครับ หากผู้ใหญ่ท่านไหนสนใจสนับสนุนพวกเราสามารถติดต่อหลังไมค์ได้เลยครับ คู่แรกอูดิเนเซ่พบกับอตาลันตา เกมนี้แนะนำฝั่งทีมเยือนครับ เนื่องจากฟอร์มของทั้งสองทีมสวนทางกันสิ้นเชิง เจ้าบ้านเกมล่าสุดที่ชนะต้องย้อนไป 7-8 นัดก่อนเลยทีเดียวครับ 5 นัดหลังเก็บได้เพียงแค่แต้มเดียวจากการตีเสมอในช่วงท้ายเกม ทั้งๆที่คู่แข่งเหลือ 10 คนตั้งแต่ครึ่งแรก ต่างกับทางอตาลันตาที่หลังจากแข่ง UCL รอบแบ่งกลุ่มจบ ฟอร์มของพวกเขาก็โคตรดุยิงคู่แข่งกระจุยตลอดครับ แม้จะมีบางเกมที่หลุดเสมอบ้างก็ตามที บอกเลยว่าบอลบุกแต่หน้าไม่คมอย่างอูดิไม่น่าจะรอดแน่ๆ เผลอๆหากโดนยิงเร็วจะมีไหลเอาด้วยครับ เชื่อว่ายังไงเกมนี้ทางทีมเยือนก็ชนะ และด้วยราคาที่เปิดมาทางทีมเทพธิดาต่อเพียงครึ่งควบลูก ดังนั้นเกมนี้ขอแนะนำอตาลันตาด้วยความมั่นใจระดับ 3 ดาวครับผม คู่ที่2แมนเชสเตอร์ซิตี้พบกับแอสตันวิลล่า เกมนี้แนะนำเจ้าบ้านครับ แม้ทั้งสองทีมในช่วงหลัง จะถือว่าอยู่ในช่วงฟอร์มดีเหมือนๆกัน แต่ในเกาะอังกฤษหรือแม้กระทั่งบนโลกคงไม่มีใครดีเกินเรือใบสีฟ้าแล้ว ยิ่งช่วงหลังเกมรับลงตัวเสียประตูยากครับ เกมรุกก็ค่อยๆดีวันดีคืน สามารถแก้ปัญหากองหน้าฟอร์มสากโดยการผลัดเปลี่ยนกันขึ้นไปทำประตูได้ทำให้ปัจจุบันพวกเขาชนะติดกันในทุกรายการมาเกือบ 10 นัดติด แถมทางสิงห์ผงาดชุดตัวจริงยังไม่ได้ลงเล่นเลยครับ นับตั้งแต่เกมช่วงปีใหม่ หลังจากพวกเขามีนักเตะและสตาฟติดโควิดกันหลายราย จนต้องส่งชุดเด็กน้อยลงเล่นในเกม FA คัพกับลิเวอร์พูลและต่อให้เกมนี้ทีมชุดใหญ่สามารถกลับมาลงสนามได้ แต่กว่าจะเข้าที่เข้าทางคงต้องรอกันอีกสักพักครับ มองแล้วเกมนี้น่าจะเป็นเกมที่ง่ายสำหรับทางแมนซิตี้แต่จะห่วงอยู่อย่างเดียวคือราคาที่เปิดมาเจ้าบ้านต่อถึง 2 ลูก การจะยิง 3 ลูกในนัดนี้ไม่ใช่เรื่องยากก็จริงครับ แต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกัน หากเกมรับของวิลล่านั้นทำได้เหมือนที่ผ่านๆมาครับ แต่ถึงอย่างไรเกมนี้เราก็ขอแนะนำทางแมนซิตี้ด้วยความมั่นใจระดับ 2 ดาวครับผม คู่สุดท้ายเรอัลเบติสพบกับเชลตาบีโก เกมนี้แนะนำทางเจ้าบ้านเหมือนกันครับ เพราะพวกเขาขึ้นชื่อว่าเป็นทีมที่เล่นบอลบุกได้ยอดเยี่ยม แต่มักจะมีปัญหากับการเจอที่เล่นเกมรับได้เหนียวแน่นครับ หากเจอบอลบุกด้วยกันสามารถเปิดเกมรุกสู้ได้อย่างไม่มีเหนียมอาย ยิ่งทางเชลต้าเองก็เป็นทีมที่เล่นบอลบุกเป็นทุนเดิม จะมีดีก็ตรงที่เกมรับนั้นดีอยู่ช่วงหนึ่งครับ เลยเก็บแต้มมาได้รัวๆจนขึ้นมาอยู่ครึ่งบนของตาราง แต่ดูสถิติช่วงหลังนั้นเสียประตูค่อนข้างเยอะ บวกกับเวลาที่เจอทีมที่มีเกมรุกแข็งๆ มักจะเละเสียเป็นประจำครับ เลยมองว่าเกมนี้ทางเบติสที่ได้เล่นในบ้านนั้นดูจะมีภาษีดีกว่า เพราะทางเชลต้านั้นเพิ่งชนะเกมเยือนได้แค่นัดเดียวในฤดูกาลนี้ มองแล้วเกมนี้อาจจะดูเสี่ยงๆอยู่หน่อย แต่ก็เชื่อว่าเบติสมีดีพอที่จะเบียดเอาชนะได้ครับ และด้วยราคาที่ออกมาทางเจ้าบ้านนั้นต่อเพียงปอปอเท่านั้น จึงมองว่าทางเรอัลเบติสเป็นตัวเลือกที่ดีกว่านั่นเองครับ เกมนี้ขอแนะนำเจ้าบ้านด้วยความมั่นใจระดับ 1 ดาวครับผม จบลงเรียบร้อยนะครับสำหรับทีเด็ดฟุตบอลในวันนี้ เพื่อนๆคนไหนที่ชอบอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเอาไว้ด้วย และพวกเราทีมงานทีเด็ด3ดาวต้องขอตัวลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ